ใหม่ดาวิกาฟาดหนึ่งกรุบยืนได้หมดไม่ติดดราม่าชาวเน็ตแซะไม่เด่นเท่าแอนโทเนีย เรียกว่าเป็นประเด็นดราม่าที่จุดพลุกันอยู่ตอนนี้เลยค่ะสำหรับกรณีที่มีชาวเน็ตรายหนึ่งออกมาโพสต์ภาพนักแสดงสาวใหม่ดาวิกา ได้ไปร่วมงานเปิดตัวห้างดัง และมีช่วงที่ต้องถ่ายรูปรวมกับทีมผู้บริหาร และมีรองอันดับหนึ่งนางงามจักรวาลอย่างแอนโทเนีย ยืนร่วมเฟรมด้วย แต่สาวใหม่ดาวิกายืนริมสุด ส่วนทางด้านแอนโทเนียยืนตรงกลาง พร้อมเขียนข้อความว่า ปกติดาวิกาจะได้เป็นตัวเด่นตามงานต่างๆนะ พอประเด็นนี้ตกถึงตาของสาวใหม่ดาวิกา เจ้าตัวก็ได้รีบออกมาตอบกลับว่า ไม่เป็นไรจ้ะยืนตรงไหนได้หมด ไม่ติดเลย โมเมนต์นี้ต้องให้น้องแอนคนที่ได้มงของคนไทย และใหม่ก็ดีใจมากได้เจอคนสวย